เรามาทำกับข้าวกันนะคะ เต้นยอกเต้นย้อนพี่น้อง ลงไปปลูกต้นไม้มาขยายผักไชยาพี่น้อง มันกินง่ายนะ เฮ็ดส้มผักก็ได้ เฮ็ดลวก หรือเฮ็ดราดหน้าก็ได้ ข้อยใส่หม้อนึ่งเด้อพี่น้อง แล้วก็ตั้งไฟเลย เจ้าจะเห็นบ่บุมันต่ำ ข้างเทิงข้อยก็จะนึ่งข้าว เพื่อจะอุ่นข้าวพี่น้อง วันนี้เรามาทำอาหารกินกันนะคะ ตำบักหุ่งพี่น้อง ตำบักหุ่ง นึ่งข้าวกัน เวลาพวกเจ้านึ่งข้าว พวกเจ้ากดหม้อปุ๊บเลยบ่ กดหม้อมันก็อัตโนมัติ มันก็ฮ้อนนี่ข้อยว่า แต่ว่ามันจะติดก้นหม้อพี่น้อง เวลาล้างมันล้างยาก ต้องไปแช่น้ำไว้สักพักหนึ่งถึงสิล้างมันจึงออก ข้อยก็เลยอุ่นโดยที่ใส่นี่ ใส่หวดนึ่งไปเลยพี่น้อง เดี๋ยว ในระหว่างข้าว อุ่นข้าวแล้วก็ลวกผักในตัว เราไปตำส้มตำกัน วางนึ่งข้าวพี่น้อง ตำบักหุ่งค่ะ เอาพริกกระเทียมใส่ น้ำตาลใส่ ตำบักหุ่งกับนึ่งข้าว นึ่งข้าวอยู่พี่น้องเบิ่ง หม่องนึ่งข้อยนึ่งข้าว ว้าว แซ่บ เร่งด่วนเร่งด่วน ก็ใส่มะเขือเทศ ใส่บักนาวเข้าไปเด้อ ใส่จักชิ้น ถ้ามักเปรี้ยวหลายก็ใส่หลายเด้อ เปรี้ยวหน่อยก็ใส่หน่อยเด้อ ตามด้วยมะละกอ ให้ขูดไว้แล้วล่ะพี่น้อง ตามด้วยปลาร้านะคะ วันนี้มาทำกับข้าวกันค่ะ ปลาร้า 1 ช้อน 2 ช้อน อุ๊ย 3 ช้อนกำลังดี นัว ว้าว สีสันสวยงามค่ะ หน้าตากำลังน่าทานมาก พอนี่พอ และแล้วก็เสร็จนะคะ ตำบักหุ่งข้อย มากินเบิ่งจักคำหนึ่งก็ยังดีพี่น้อง